หลวงพ่อก็เคยมาพักพาอาศัยศึกษา มากินข้าวบ้านตาด มาพักอยู่กับหลวงตาเป็นชั่วว่างว่างชั่วข้าว ช่วงปีสองพัน ปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม สมัย สมัยนั้นอยู่กันครบ หลวงพ่อสุธรรม หลวงพ่อสุดใจ หลวงพ่อบุญมี หลวงพ่อ หลวงพ่อ พิคันชิต หลายสมัยนั้น พระประมาณยี่สิบองค์ หลวงตากำลังเข้มแข็งสมัยนั้น กลัวท่านมาก กลัวท่านมาก มาวัดท่านยังกลัวเลย ท่านไม่อยู่ยังกลัวเลยเดี๋ยวนี้ กลัวท่านตลอด แล้วก็ คนบ้านตาด ศรัทธาญาติโยมชาว ที่มาวัดบ้านตาด ไม่เคย ไม่เคยอ่อนศรัทธา มีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้น ตั้งแต่สมัยนู้น ตอนที่อยู่เนี่ย เครื่องบินหลวงพ่อ หลวงพ่อวัน หลวงพ่อจวน หลวงพ่อสิงห์ทอง เครื่องบินตกปีนั้นนะ หลวงพ่อมาอยู่บ้านตาด เครื่องบินตก พรรษาหกสมัยนั้นนะ มาอยู่บ้านตาด เครื่องบินตก วุ่นกันทั้งวัด แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยเป็นพระที่จรจัด เร่ร่อนจรจัดเที่ยวไปทั้งหมดทั่วไป เข้ามาอยู่บ้านตาดเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์สิ่งที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็น กฎระเบียบ ทุกอย่างอยู่บ้านตาดนี่หมด เรียกว่า มหาลัยสูงสุด ที่บ้านตาดอะไรก็มาเจออยู่ตรงนี้ได้มาเรียนรู้อยู่ตรงนี้ อยู่กับหลวงตาเนี่ยสูงสุด และวัดอื่นๆเนี่ย สมัยนั้นน่ะ วัดในเมืองเนี่ยยังขาดแคลนอาหารการ นำปะนะน้ำอ้อยน้ำตาล อยู่บ้านตาดเนี่ยสมัยนั้นน่ะเต็มเหมือนทุกวันนี้แหละ ขนาดยังไม่เจริญนะ หลวงตาท่านจึง จึงดูอยู่เรื่อยว่า พระเณรที่มาอยู่นะใครไม่ฉลาด ใครรักษาตัวไม่เป็นให้มันท่วมท่วมดังมันตายวะสัน <laughs> ของเยอะให้มันท่วมดังมันตายวะสันหลวงตาท่านว่าใครไม่ฉลาดกินใครไม่ฉลาด ดูแลตัวเองเนี่ยให้มันท่วมดังมันตายว่างั้น ท่านไม่ห้ามนะ ปล่อยให้มันท่วมดังมันตาย <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาพูดอย่างนี้หรอก จะมาพึ่งพา ส้นกีตาแห่ หลวงพ่อสุธรรม บาดแล้วแล้ว มาฮอดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิไป ญี่ปุ่น ดีอกดีใจมาเห็นวัด เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่ บ้านพ่อบ้านแม่เมืองพ่อเมืองแม่ ที่ยังอุ่นหนาฝาคั่ง เจริญรุ่งเรืองกว่าสมัยนั้นเยอะ สมัยนั้นน่ะห้องน้ำเนี่ยยังเปิดตึ้งตั้งตึ้งตั้งสังกะสีทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้โอ้โห แต่ญาติโยมไม่เคยบกพร่อง สมัยนั้นก็เยอะเหมือนกัน หลวงพ่อมาอยู่บ้านตาดเนี่ย มีสามวันของวัด อาทิตย์หนึ่งมีสามวันในบ้านตาด หลวงพ่อจะจะรู้สึกอึดอัดใจ บ้านตาดเนี่ยวันปกติเนี่ย เป็นเป็นเรื่อง ใหญ่แล้ว วันเสาร์วันอาทิตย์วันพระนี่โอ้โห <laughs> แทบจะไม่ได้กินข้าวคนมันเยอะแน่นเอออาทิตย์หนึ่งมีสามวัน วันเสาร์วันอาทิตย์แล้ว วันพระอีก ถ้าวันพระมาตรงเสาร์อาทิตย์ก็ดีหน่อยเหลือสองวัน <laughs> หลวง ญาติโยมคงไม่เคยรู้จักหลวงพ่อหรอก ที่หลวงพ่อไม่ได้ค่อยได้มานะ แต่ก่อนหลวงพ่อก็มาบ่อย ทีนี้ก็ ไปไปมามาตัวเองก็เหน็ดเหนื่อยเดินทางไกลก็เลย ตั้งใจตั้งสัจจะว่าอายุหกสิบปีจะไม่รับนิมนต์ก็เลยไม่ได้ออกไป มีแต่อาจารย์สุธรรมลดา บางทีก็คุมไปงานหลวงปู่อุ่น มันสิตายบอกกันไปซ้ำนี่ก็เลยได้ไป <laughs> บางทีก็ลอยได้ก็ลอยนะ เออเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้มา มาก็มาเวลาไม่มีงาน ศีลของผู้ปฏิบัติ จริงๆแล้วไม่มากนะพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็รักษากายวาจา รักษาใจ ศีลห้าก็รักษากายวาจาใจ ศีลแปดก็รักษากายวาจาใจ แต่ศีลจริงๆแล้ว รักษาสติ ถ้าเราเผลอสตินี่ศีลขาดทันที ให้รักษาสติฝึกสติ ทำไงเราถึงจะรักษาสติได้ต้องฝึก เออหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนดื้อแล้วก็ภาวนายาก ไม่เป็นไร ภาวนาไม่เป็น มีปัญหาเราค่อยเข้ามา หาหลวงตานะถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่เข้ามา มีปัญหาภาวนาไม่เป็น <laughs> ก็เลยเข้ามาบ้านตาด ไม่ได้มาตั้งแต่บวชใหม่นะ พรรษาหกค่อยเข้ามา พอไปทั่วแล้วเที่ยวทั่วแล้วไปที่ไหนมันก็ภาวนาไม่เป็นจะทำยังไง ก็เลยเข้ามาบ้านตาด เข้ามาบ้านตาดเนี่ย กลัวที่นี่ จิตมันไม่ไปไหนเลย แต่ก่อนเดินมานะ มาถึงประตูรั้วเนี่ย มันมีประตูชั้นในข้างเดียวใช่ไหม มาประตูรั้วเนี่ยเข้าไปข้างในนะมันเบาหมดเลยกิเลสมัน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 คอยเราอยู่ประตูเนี่ยมันไม่มันไม่เข้าไปด้วยอ่ะ ขนาดภาวนาไม่เป็นนะ <laughs> เบาเลยเข้าไปในนี่เบาเลย แต่วันออกไปนะมันก็ขึ้นฉี่เราอีก <laughs> ปั๊บแสดงว่ามันมามันมาอยู่รั้วเนี่ย เข้าไปในบ้านตาดเนี่ยโอ้ย ภาวนาได้เลย เดินจงกรมสว่างก็ได้นั่งสว่างก็ได้แต่ออกไปนำทำไม่ได้ มันทำได้แต่อยู่บ้านตาดเนี่ย ทำไมถึงทำได้โยมโยมลองคิดเนี่ยกลัวกลัวหลวงตา <laughs> กิเลสมันกลัวหลวงตามันก็ไม่เข้าไปด้วย <coughs> เพราะฉะนั้นดีใจด้วยคณะที่อยู่บ้านตาด อยู่กับหลวงตา เออท่านเรียกเรียกท่านหลวงตานะแต่ภายในวัดก็เรียกพ่อแม่ครูอาจารย์ แต่ก่อนนะ เออ เรียกทั่วไปก็เรียกหลวงตาหลวงตาแต่ภายในพระเณรเราก็เรียกพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่แต่ก่อนนะ <coughs> สมัยท่านยังแข็งแรง ก็เลย ไปธุระแล้วกลับมาก็อยาก มา เยี่ยมหลวงพ่อสุธรรม มานอนคุยกันสักคืนว่างั้น พอมาถึงท่านมอบกุฏิให้เฝ้ากุฏิได้ว่างั้นไปเลย <laughs> ยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก คือก่อนเราที่จะรักษาสติได้เนี่ยเราต้องฝึก จะเอาอะไรมาฝึกก็ได้ฝึกสตินะภาวนาเนี่ย ที่หลวงพ่อภาวนาไม่เป็นเนี่ยเพราะว่าจะเอา ภาวนาจะเอาอย่างนั้นสมาธิขั้นนั้นอะไรขั้นนั้นแต่สติเรายังไม่เป็นไร สติยังฝึกไม่ได้ยังรักษาไม่ได้ ก็มีแต่จะเอาอะนั่งมุ่งจะเอาเดินมุ่งจะเอา กูจะเอาให้ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะ จะเอาให้ได้ ไม่ได้ไม่ยอมก็เดินทั้งวัน เดินทั้งคืน เพราะว่าเราก็ไม่ยอมเหมือนกันมันก็ไม่ได้เหมือนกันจะทำยังไง เออไม่ใช่ว่ามันเราเรา เราจะเอาให้ได้มันไม่ได้เราไม่ยอมมันก็ไม่ได้เลย นิสัยไม่ยอมต้องตีเสมอไว้นะ เออเดินจะรอดลุ่งเนี่ยไม่ได้อะไรก็ช่างตีเสมอไว้เราไม่ยอมแพ้ แท้จริงอะมันไปเที่ยวรอบโลกอะจิตนะ <laughs> ก็เดินเฉยๆนี่แหละเดินให้มันสว่างนะ เอออยู่ใหม่ๆนะ พอดีเข้ามาแล้วกลัวกลัวหลวงตาความกลัวนี่มีสติทุกอย่าง จับอะไรนี่ดังไม่ได้ระวังกลัวจนสั่นนะ ยิ่งวันนั้นไหนท่านชี้ให้อ่ามันมันมีแค่นี้อาสงก็ ห้องใหญ่หน่อยอ่านั่งหันหน้าใส่ท่านอย่างเงี้ย อ่าท่านนี้ให้พอเนี่ยสั่นเลยนะ <laughs> กลัวท่านสั่นเลย <coughs> สั่นจนให้พรไม่ถูกอ่ะ แล้วภาวนามันก็ ง่ายทีที่เนี่ยกลัวท่านนะ ก็คิดไปไหนกลัวท่านรู้ใจเราอ่ะจะทำยังไงทีเนี่ยท่านช่วยเราได้เยอะ โอ้ก็มารู้จักจิตสงบจิตอะไรอยู่บ้านตาดนี่แหละแต่ก่อนมีแต่โอ้โห มันวิ่งว่อน แต่เมื่อเราฝึกได้เนี่ยนะฝึกได้แล้วจิตอยู่แล้วนะ เออจิตมันคุ้นเชื่องกับ การที่เราฝึกการที่เรารักษานะ หลวงพ่อเคยเปรียบเทียบแบบเข้าใจง่ายๆนะ เหมือนเราเลี้ยงหมาไปเอาหมามา มันยังไม่คุ้นกรงไม่คุ้นโซ่ไม่คุ้นเราเนี่ย เอาเข้ากรงขังไว้มันร้องทั้งคืนร้องทั้งวัน กัดกรง ดิ้นอยู่งั้นข้าวไม่กินน้ำไม่กิน แต่พอเราเลี้ยงดูมันอย่างดีมันไว้ใจเราแล้วเนี่ย มันเชื่องกับเราแล้วมันคุ้นแล้วกรงก็เป็นบ้านของมันแล้ว เปิดประตูมันก็นอนเฉยมันไม่ออก ออกจากบ้านมันออกจากคอกมามันนอนอยู่หน้าคอกเล่นอยู่กับเราเนี่ย ทั้งวันไม่ไปไหนทั้งคืนไม่ไปไหนนอกจากเราไปมันก็จะวิ่งตามเรา นั่นน่ะ ตอนที่มันอยู่เนี่ยไล่มันหนีมันก็ไม่หนีหมาน่ะ ไม้เรียวตีก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กลับมา จิตของเราก็เหมือนกันเมื่อมันอยู่ ทำยังไงจะฝึกให้มันอยู่ตรงนี้นะ จิตยังวิ่งโอ้ยรอบโลกวันละ หมื่นหมื่นแสนแสนรอบโลกแล้วจะเอามรรคผลนิพพานนะความต้องการจะเอาจะเอานะ แต่จิตมันวิ่งอย่างเงี้ย เออพอจิตอยู่แล้วทีเนี้ย เหมือนหมาที่เราเลี้ยงคุ้นเชื่องน่ะ เอาเข้าบ้านก็เข้า อ่าเข้าไปแล้วนอน ประตูไม่ล็อกมันก็ไม่ดันออก เปิดประตูบางทีมันก็ไม่ออก เห็นสิ่งต่างๆที่น่ากลัวมันวิ่งเข้าบ้านมัน จิตของเรานี่ก็เหมือนกันเห็นอะไรนี่วิ่งปุ๊บเข้ามา การวิ่งเข้าปุ๊บเข้ามาแต่ก่อนนี่เราโอปนยิโกเห็นอะไรก็น้อมเข้ามา เห็นอะไรก็น้อมเข้ามา แต่พอฝึกได้แล้วเห็นอะไรมันยิงเข้ามาไม่ต้องน้อมปุ๊บรู้เลยรู้ปุ๊บ ปุ๊บ มันเข้ามาหาบ้านเราเหมือนเหมือนหมามันเกิดความกลัวเห็นเห่าว่องๆวิ่งเข้าบ้านน่ะ ลักษณะนั้นน่ะ มันไม่หนีเลย เออ การภาวนาของหลวงตาท่านเน้นสติเน้นบริกรรม พอมันอยู่แล้วมันไม่หนีเราจะทำอะไรก็ได้ จะไปคิดจะไปพิจารณาอะไรก็ได้ ถ้าจิตยิ่งเป็นเอกคตานะความเป็นหนึ่งนะ เอกคตาไม่เหมือนเราได้พุทโธนะได้พุทโธเดี๋ยวก็หลุด เอกคตาเนี่ยมันอยู่ได้หลายวันหลายมันอยู่นานๆมันอยู่ อารมณ์เดียวนะ ทุกคนเคยรู้จักอารมณ์เดียวนะเคยเป็นนะ ไอ้พวกผู้หญิงนี่เคยโกรธให้ผัวสามวันมันก็โกรธอยู่นั่นนะอารมณ์เดียวนะรู้ไหม <laughs> นั่นแหละอารมณ์เดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องอารมณ์ที่มาสัมผัส เกิดอารมณ์โกรธ โกรธขึ้นขึมอาทิตย์ยังไม่พูดกับผัวเลยก็มีนะโกรธอยู่นั่นน่ะ ใครคนอื่นพูดดีเราดีๆด้วยแต่ใจเราโกรธอยู่เนี่ย ลักษณะนั้นน่ะ เอกคตาเนี่ย เมื่อจิตเข้าถึงอยู่เหมือนหมาแล้ว อยู่เหมือนหมาติดกรงแล้ว เราก็พูดกับคนอื่นอย่างนี้แหละแต่ตัวอยู่เนี่ยมันอยู่แน่วอยู่งั้น เหมือนเราเกิดอารมณ์โกรธคนอื่นเนี่ย เอามีคนที่เราไม่โกรธมาหาเราก็พูดจาดีอะไรดีแต่ใจเราโกรธอยู่ อยู่อย่างนั้นน่ะอารมณ์เดียวนะมันขึงมันขึงอยู่งั้นน่ะ มองอะไรขวางหูขวางตาหมดใช่ไหมวันที่เราโกรธอ่ะ วันที่เราดีมองหมาขี้เรื้อนยังเอ็นดูสงสารมันเลยวันที่เราดีแล้วมันเป็นมันเป็นเพราะหมามันเป็นเพราะคนอื่นหรือมันเป็นเพราะเราอ่ะ มันที่อารมณ์เราไม่ดีตื่นขึ้นมาเนี่ยมันหงุดหงิดหงุดหงิดขวางตาเราหมดนะเนี่ย <laughs> แต่วันที่ใจดีเนี่ยโอ้โห ขวางอยู่ก็สงสาร เอ็นดู แน่ แล้วมันเป็นที่ไหนนะเป็นเพราะเขาหรือเป็นเพราะเราอ่ะ เดี๋ยวนี้เราวุ่นวายเพราะเป็นว่าเพราะคนนั้นเพราะคนนี้เพราะไอ้นั่นเพราะไอ้นี่อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเนี้ย ที่เราอ่ะที่เราวุ่นวายอยู่เนี่ย ไม่เคยเป็นเพราะตัวเลย บางทีเรานานๆก็คิดได้โอ้เราก็ไม่น่าจะไปโกรธเขาเลยเนาะ <laughs> แท้จริงก็มันโกรธไฟไหม้บ้านไปแล้ว <laughs> แล้วก็ไปไม่น่าจะไปหลงไปรักเขาเลยเนาะ แน่ แท้จริงมัน มันจน จนเหมือนคนป่วยจะตายแล้วมันค่อยฟื้นขึ้นมา เพราะนั้นรักษาสตินะ เห็นไหมข้าง พระพุทธเจ้าที่ตรัสนะ สติมาก่อนนะ สติมาก่อนสมาธินะ สติ สมาธิเนี่ยสติปัญญา ไม่ใช่สมสติสมาธิปัญญาเนี่ยเราไล่เอานะ สตินี่เป็นตัวแกน ปัญญาก็อาศัยสติสมาธิก็อาศัยสติ เออ หลักของเรานี่สมาธิกับปัญญา แต่หลักที่จะอยู่กับสมาธิปัญญาคือตัวสติ เอาไปไว้กับสมาธิ เอาไปไว้กับปัญญา ถ้าเรามีสติสมบูรณ์พิจารณา แล้วกำลังกำลังของความสงบของสมาธิ จิตมีพลัง พวกโยมเคยเห็นเขาเอาไฟแก๊สตัดเหล็กไหม พวกช่างคงจะรู้จัก หลวงพ่อก็เคยทำมา เออเคยตัด ไฟแก๊สเนี่ย ฉีดไฟเปิดแก๊สแล้วฉีดไฟบึ้ม ปล่อยวูวูนี่เผาอะไรเผาเหล็กก็ไม่แดง ตัดอะไรก็ไม่ขาด แต่พอเขารวมหลีลงหลีลงหลีแรงลมแรง แก๊ส ค่อยหลีเข้าหลีเข้า ปลายแสงแก๊สเนี่ยปลายแสงแก๊สเนี่ยเลียวเหมือนเหมือนปลายดาบ เหมือนปลายดาบ สีเขียวสีแดงสี ลุ่ง วู เผาเหล็ก ปื๊ดเท่านั้นน่ะ กำพลังของ ออกซิเจนเป่าออกไป เหล็กหนาเป็นตันมือเนี่ยขาดพึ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 ดท่านท่านท่านผู้มีความ สมาธิผู้มีความสงบแล้วไปพิจารณาพึบเลย แต่ไอเรานี่วุ่นวายวุ่นวายอยู่พิจารณาก็ ไม่ได้เรื่อง ยิ่งไปวุ่นวายกับเขาอีก เพราะฉะนั้น หลักมันอยู่ที่ความสงบแล้วเอารู้จักนำไปใช้ แต่ถ้าไม่รู้จักนำไปใช้เนี่ยนะ หลวงพ่อหลวงพ่อก่อนจะได้เข้ามาบ้านตาดก็เพราะเรื่องนี้ เราไม่รู้จักนำไปใช้สมาธินี่ เราทำแต่สมาธิสมาธิไม่รู้ว่าสมาธิระดับไหนมีกำลังเท่าไหร่ค่อยจะออกไปเดินวิปัสสนา ก็รักษาสมาธิอยู่นั่นนะ ผลสุดท้ายก็ ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะใช้ตอนไหน จะดำเนิน ออกไปพิจารณาตอนไหนตอนนี้ มันลำบากตรงนี้นะ ไม่รู้ความพอเหมาะพอดี เพราะนั้น ดีอกดีใจได้มาได้มาเยี่ยม คนตั้งแต่เก่าๆก็คงจำกันได้ <laughs> มีแต่ถามถามมีแต่เหลือรุ่นลูกรุ่นหลาน ถึงรุ่นเหลนแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> เนาะอ้าวดีอกดีใจภาคภูมิใจมีความสุขใจที่ได้มาเห็นโยมบ้านตาด ครูบาอาจารย์ท่านยัง วัดอื่นสุดหมดนะภูเจ้าก้อนะ พึบลง เหลือพระไม่ถึงสิบอะแรกๆอะเดี๋ยวนี้ค่อยฟื้นขึ้นฟื้นขึ้นฟื้นขึ้น กุฏิ หกเจ็ดสิบแปดสิบหลังเนี่ย บวกขึ้นได้รื้อขึ้นมาเจ็บไปหมดแล้ว เหลือไว้ไม่กี่หลัง แต่บ้านตาดของเราเนี่ยไม่เคยทรุดเลย จากหลวงตามาหาหลวง พ่อสุดใจ หลวงพ่อสุดใจเนี่ยนั่งติดกัน หลวงพ่อสุธรรมก็เลยไปอีก ทุกวันเนี่ย บ้านตาดนะคนใส่บาตร โอ้โห ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว นี่แหละอานิสงส์ของหลวงตา ที่ท่านสร้างวัด ที่ท่านสร้างคนท่านไม่ได้อยู่เฉยๆนะ อบรมพระเณรเนี่ย ไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมสมัยก่อน เข้ามาใหม่ๆอัศจรรย์ใจมากเลยวัดไม่มีไฟฟ้า เวลาท่านเทศตอนเย็นนะหัวค่ำ จุดเทียนตามลูกกรง รอบไว้ แล้วเรามองจะมาจากข้างนอกอะพอ มันเหมือนสวรรค์มันเหมือนอะไรนะแสงไฟกับความมืด แล้วกับพระเป็นพ่อ พอมองเห็นกันเห็นนะ โอ้สมัยนั้น มันสุดยอดของ ได้เข้ามาสัมผัสบ้านตาดเลยสมัยนั้น ไม่รู้จะพรรณนายังไงเหลือที่จะพรรณนาเนาะ เอาถือว่าเราได้มาพบกันดีอกดีใจเนาะ อ่ะ หลวงพ่อจะให้พร <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุ